สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ วันนี้แอดพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่วัดปูทองคำเก้าสามนะครับพ่อพี่น้องครับจึงฉายาเล่ากับปูทองคำเก้าสามมื้อนี้แอดมาติดตามตัวเลขเนื่องด้วยว่างวดก่อนเพิ่นให้เลขถือนะครับเพิ่นกา มาปล่อยเลขอยู่นี่แหละครับพ่อพี่น้องครับแล้วก็เลขเพิ่นถือแต่ว่าเพิ่นให้สามตัวสองหางเนาะแล้วบัดนี้เลข ต้องซื้อ ซับไปซับมาหกประตูนะครับเพิ่นไทบ้านเพิ่นก็ได้โชคได้ชัยน้ำอยู่ผู้ใดก็ได้นะครับอ่าถือว่าบ่ออกตัวตรง แต่ว่าหังออกออกอยู่ครับพ่อพี่น้องครับอ่า เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮากลับมาติดตามปูทองคำต่อแต่ว่าปูทองคำงวดนี้ให้หางเดียวครับ เพิ่นบอกว่าให้เม็ดเดียวให้หางเดียวเน้นๆไปเลยนะครับถือให้ถือบ่ถือแล้วไป ครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้มาติดตามไปพร้อมๆกันครับแอดนะครับมื้อนี้ก็ได้ อ่าซึ่งตัวเลขปูทองคำที่เป็นตัวใดนะครับพ่อพี่น้องเข้ามาแล้ว กดติดตามไว้ครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเดี๋ยวจ้อมือเขาก็สิมาติดตามให้อีกที่หนึ่งนะครับว่าอ่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือคาดเคลื่อนจังไดบ่นะครับอ่า พ่อพี่น้องติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะครับ อืม เพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องครับ ในส่วนนี้อ่าตัวเลขของปู อ่าเพิ่นก็บอกว่ามั่นใจมากงวดนี้ปกติให้งวดละสองหางแต่ว่างวดนี้ให้หางเดียวครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาก็ อ่ามาลุ้นไปพร้อมกันว่าปูสิให้ตัวใดแล้วก็วันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่สิมีความ แม่นยำส่ำใดครับพ่อพี่น้องครับอ่ะจังไดเฮามาฟังพร้อมๆกันครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี อ่าสำหรับคำเว้าคำจ่าจากปูว่ามีความอ่าชัดเจนส่ำใดเพื่อนมั่นใจส่ำใดครับ เอฟ ซี ครับ ตามแอดมาครับ อืม
เออปล่อยคลิปไปแล้วก็ลืมเลย
ปล่อยคลิปไปแล้วลืมที่ปู
อ๋อมันก็เริ่มนี่นะ
<laughs> เอาที่นี่ไม่ลืมแล้วทีนี้
อืม
ต้องต้องนั่น
งวดงวดวันหนึ่งเข่านี่นะผมผมมาทายถ้ำปูปูปูให้ตัวใดปู
หกเก้าห้า
หกเก้าห้าอันปะ
เก้าห้า
มันเข่าได้หรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับไปย้อนเบิ่งคลิปอยู่ผมจะกลับไปย้อนเบิ่งคลิปอยู่
หกเก้าห้า
ครับ
หกเก้าห้าอันมาปูให้งวดวันหนึ่ง
เออแมนหกเก้าห้า
โอ้ ก็แปลว่าเลขปูเข่าเนาะงวดงวดวันหนึ่งอะเนาะ
แมน
งวดนี้ว่าสิปล่อยเม็ดเดียวแขนๆเลยบ่ปู
เม็ดเดียว
บ่บ่พูดพร่ำทำเพลงหลาย
บ่
ซื้อหลายเปียงเงินบ่ปู
เปียหลายเปียเงินอันนี้แขวแขว
ลองดูนะ
กามสร้าง
อันนี้แม่นหยังนี่
กามสร้าง
กามสร้าง
ตามช้างแกะ
ปล่อยเม็ดเดียวไม่ต้องไป เพราะว่าเขา ญาติโยมเขาเจ้าไม่มีเงิน
อืม
ช่วยเม็ดเดียว
ญาติโยมอืดเงินอืดทองนะปูนะ
เออเงินเงินช่อง มันทำของเป็นของธรรมดา
ครับผม
งานนี้งานดีอยู่
เอาใส่เม็ดเดียวจังๆเลยเนาะปูเนาะ เออ
<laughs>
เห็นตัวมันก็ดีเห็นตัวกันว่างซั่น
เออ เอาเม็ดเดียว
งวดที่แล้วปูปล่อยจักตัวงวดที่แล้ว
หกเก้าห้าเท่านั้นล่ะ
ปล่อยปูปล่อยหกเก้าห้าดีเนาะ
เออหกเก้าห้ากับ หกห้าสองเข้าได้เนาะ
โอ้ ปล่อยหกเก้าห้ากับหกห้าสอง
ที่ที่ เออที่ที่เข้าไปสู้กับ อาจารย์ตีล่ะ
ครับครับครับ
เข้าได้เนาะ
โอ้
เข้าวัดได้เนาะ
ปูใหญ่มาอยู่นี่โดนมาได้แล้วบัดปู
ผมก็เข้าพรรษา
เข้าพรรษามานี่ฝันดีบ่ที่นี่
ฝันดี ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดผู้เฒ่าผู้เฒ่า
อืม
เจ้าที่เพิ่นมาบอก
ครับ เอาอันเรื่องของเรื่องนี่เป็นเป็นเลขนิมิตเนาะปูเนาะ
เป็นเลขนิมิตเป็นเลขฝัน
เป็นเลขฝันเป็นเลขนิมิต
เออ
บ่เป็นเลขคำนวณ
บ่ว่าได้เอาคำนวณปวดสมอง
อืม อืม <laughs> เอานิมิตเลยครับปูเพิ่นสิให้กันได้ซั่นตัวเนาะ
เออ ท่านได้ พ่วมเพิ่นอ่าตอนเขาพรรษาน่ะมันเพิ่นว่า หลวงปู่อยากได้ไปไปเสี่ยงโชคบ่อยากว่าอยากได้ล่ะเนาะอยากให้ญาติให้โยม
ครับ
ไปไป ให้ญาติให้โยมไปซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
เออเพิ่นว่าเพิ่นว่าหลวงปู่อยากได้เลขไปเสี่ยงโชคบ่อยากได้ อย่าให้หลายเด้อมัน เขาเจ้าบอกก็บ่มีเงิน
ครับ
หลวงปู่ก็เสี่ยงมึงแล้ว
เสียโอ้หลังจากที่เพิ่นให้มาแล้วมาเสี่ยงแล้วเพิ่นบ่ปู่
เข้า มาเสี่ยงว่าได้ไปเก็บเห็ด
อืม
ได้ไปเก็บเห็ดได้หลายหลายญาติโยมเขาเจ้าไปได้หลายหลาย
ครับ
ญาติโยมเขาเจ้าไป ฝันเด้เป็นความฝัน
อืม
ฝันหลวงปู่ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด อ่า
บาง
เลข
เลขเด้บัดนี้ปู่
ตัด เอ่อเลข สองห้าแปด
สองห้าแปด
เอาเนี่ย
สองห้าแปด
เออตัดออกมาให้แล้ว
ตัดให้เรียบร้อยแล้ว
แม่น
โอ้เป็นเอาง่ายๆเม็ดเดียวเลย
เอาเม็ดเดียวว่าต้องไป
แต่ว่าก็ไอ้ที่ถอดออกมานี่ก็คือถอดตัวกันเนาะบ่แม่นตัวกันไอ้ซับซับให้หลายประตูมันต่อไป
เออ เอาตัวกัน เออซับซับเพราะว่ามีทุนหน่อย
ครับโอ
อันซุ่มไหน้มีทุนหน่อยเขาเล่นแค่นี้ไงพ่อนะห้า
ครับผม
อ่า ห้าสองสามแปด
ห้าสองกับสามแปดเป็นตัวเน้นเนาะปูเนาะ
แมน เท่านั้นจบ
อืม งวดก้อนนี่โอ้ยผมผมเริ่มเลยที่ผมลงคลิปปูไปแล้วผมเริ่มได้ว่างวดงวดก้อนเลขปูเขา เดี๋ยวจะย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งคลิปอยู่ ปูปูปูให้เลขสามตัวสองหางเนาะงวดนั้นเนาะแม่นบ่
เออ แมน หกห้าสอง มันออกสองหกหนึ่ง
อืม
มันสลับ
ครับ
ปีนเผา มันก็หก เก้าห้ายุนมาปล่อยอยู่นี่หกเก้าห้า
ครับ ครับ เนาะ
แม่ออกเขาเจ้าเน้น เล่นเก้าหาหลายถือถือส่วนหน่อย
อืม โอ้
<laughs>
มามามาปล่อยอยู่นี่เอาเลขใส่มาปล่อยหรือได้เลขอยู่พุ่มนี่บ่
ครับ กันเลขยพุ่มละ
โอ้เลขพุ่มพุ่มวัดนี่เนาะปูเนาะ
เอาพุ่มวัด
มาปล่อย
ปล่อย
แต่ว่างวดงวดนี้ให้ว่าได้มาสองห้าแปดเนาะ
สองห้าแปด
ปูก็เลยมาจับคู่ให้ก็คือมี
จับเออไม่เท่านั้น
ห้าสอง
อืม
สามแปด
เท่านั้นแหละ
ห้าแปด โอ้สามสามแปดนี่รุดมาอย่างไรเนาะสามแปดนี่
จัดออกอย่างนี้แหละเขาเขาตี
โอ้
ตีเอาคืนไปแต้มนึง
โอ้เอาคืนแต้มหนึ่งน้ำ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของสามแปดให้ว่า
สามแปด เอาคืนแต้มนึง
เลขสามตัวมีอยู่ให้ให้เม็ดเดียวเลขฮะสามตัวเนาะแต่ว่าเลขมาตัดให้ซื้อนี่ก็คือมาตัดสองตัวให้ซื้ออ่าลอตเตอรี่นี่ก็คือห้าสอง
อืม แม่น
สามแปดห้าแปด
อืม
ตัวนี้เนี่ยปู
ตัวเน้น ห้าสองสามแปด
ห้าสองสามแปด นั่นเห็นว่ากันมาหา ปูก็ได้แนวทางอย่างสั่นตัว เอออันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเด้อพ่อพี่น้องเด้อเออซึ่งงวดที่แล้วปูเขาไทยบ้านไทยซองเพิ่นถือ
ถือกยกถือกถือกส่วนหน่อย
หลายอยู่มาปู แต่แต่ว่ากับความหมายเนี่ยมัน อ่า มันออกตัวตัว ต้องไปซื้อหกประตูเนาะ มันค่อยถือเด้มันก็แม่นซั่น
เออ
แต่แต่ว่าเที่ยวนี้ซับให้พร้อมเรียบร้อย
ซับแล้วซับแล้ว
อืมงวดก่อนให้เป็นสามตัวไว้เลยบ่
มันปล่อยออกไปเลย
ปู อืม
ที่อยู่กับอาจารย์ตีนแหละ
ครับ
มันเข่าสองสองหกหนึ่งมันเข่า
อืม ก็เขาก็ดีละไทบ้านไทซองก็สิได้เฮ็ดได้สร้างนำคือว่ามีแนวอยากเฮ็ดอยากสร้างหลายแนวอยู่
ได้
มาเข้าพรรษานี่ก็ได้ มาจำพรรษาอยู่นี่เนาะปู่เนาะ
แม่น
อืมเอาจังได๋ก็ นั่นตัวละอันนี้ เลขนี่เพิ่นมาให้เป็นโตเลยบ่ปู่ฮู้เลย
แม่นให้เป็นโต ความฝัน
ฝันได้เป็นโตเลย
ฝันได้เป็นโตเพิ่นว่าเอาไปเอาไปเสี่ยงโชคแล้วปู
อืม
เออให้ไทบ้านพ่อได้เฮ็ดได้สร้างได้แปลง
อืม
ก็เลยให้สามโตสองห้าแปด
ครับ
บัดหลวงปู่ก็ตัดออกไปแล้วลงไปแล้วบัดนี้ก็ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง เท่านั้นล่ะ
แล้วปูทองคำเก้าสามนี่คือหยังปูนี่
หลวงปู่เก้าสามทองคำหลวงปู่ทองคำเก้าสาม
อืม
ฉายา
โอ้หลวงปู่ทองคำเก้าสามฉายา อืมเดี๋ยวฉายาปูก็คือปู่ทองคำเก้าสามเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
นี่เท่านั้น
เออ กันของใจสนใจอ่าตัวเลขเพิ่นคือว่า มีปัญหาของใจอีหยังหมายถึงว่าของใจเรื่องตัวเลขเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่า
ทักทาย
อ่ากะโทรมาหาปู่ได้อ่าทั้งศูนย์หกห้าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งเจ็ดสามเก้า แต่บอกก่อนนะครับว่าเลขปู่เนี่ย เพิ่นให้สามตัว หางเดียวแต่ว่าต้องไปซับเอา ต้องหมายถึงซับนี่ก็คือซื้อหกประตูแหละครับไปซับหกประตูเบิ่งมักตัวใดก็คัดออกบ่มักเออมักตัวใดก็ซื้อบ่มักตัวใดก็คัดออก ตั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางกับพ่อพี่น้อง ในส่วนความฝันปูก็เอาแล้วแต่ปูเสียผู้บ่เสียอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางพ่อพี่น้อง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะปูเนาะ
เนี่ย
อืม
แต่เสียงดวง
แต่ ครับผมแต่ว่าปูเน้นปูเน้นห้าสอง
ห้าสองกับ
กับสามแปด
สามแปดเท่านั้น เพราะว่าญาติโยมเขาเจ้าบ่มีเงินถ้าเหรียญแค่นี้
อืม
ถ้าเหรียญหลายมันสิเบิดหลาย
ครับผม ไม่เรียนเรียนหลายเบิดหลายแหละปูเอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเด้
<laughs> เออมันเหรียญหลายมันเบิดหลายเด้อ
อืม
เออ
ซื้อหลายเบิดหลายนี่มัน
มันเบิดหลาย
เลขมันออกตัวเดียวนี่มันบ่ออกสู่ตัวเด้
บ่แล้ว
เนาะ ว่าไม่ว่าเขียนตัวใดออกตัวนั้นเด้
<laughs> เอ้ย
อ่าเขียนไปหลายๆตัวนี่ออกตัวเดียวเท่านั้น นั่นว่าสั่นจังเลขล่างนี่ห้าแปดสิก็ห้าแปดโลเด้
ผู้บอก ผู้บอกอยู่พี่เนาะ ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่บ้านเนาะ
ผู้บอกอยู่ภาคอีสาน
ภาคอีสานมันก็ของเป็นของธรรมดา
ครับ
เป็นของธรรมดา
เสียเพี้ยนเป็นของธรรมดานะปูเนาะ
มันก็แล้วแต่ดวง
ครับ ปูปูว่าฝันได้เก็บเห็ดได้ตีละเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยง
ฟันเอ่อเอาเลขไปนี่ อ่ามีผู้เฒ่ามาบอกเอาหลวงปู่เอาเลขไปสิไปเสี่ยงโชคบ่ไว้อยากได้โยนแหละจะเอาหลายตัวเด้อมัน หลวงปู่ก็บ่มีเงิน อืมสิสิสิบอกญาติบอกโยมซื้อเอาดอกหลวงปู่บ่เรียนซั่นดอก
ครับ
บอกกันหลวงปู่แล้วมาเสี่ยง เพิ่นบอกว่าห้าสองแปด
ครับ
บัดนี้หลวงปู่มาเสี่ยงเบิ่งฝันว่าได้เก็บเห็ดหลายหลายอยู่เรินวัดนี่
ครับ
นี่เท่านั้น บัดหลวงปู่ก็ตัดออกไปให้แล้ว
ครับ
ตัดออกให้ญาติให้โยมให้ซื้อขึ้นซื้อลงนี่เท่านี้ล่ะ
ครับ ตัวนักที่หาสองกับสามแปด
แม่น
นอกนั้นกับตัวนั่นกับพินิจพิจารณาเบิ่ง
อยากเล่นก็เล่น
อืม มักกะจัดตัวเนาะปูเนาะ
แม่
บ่มักกะผ่านไป
นี่เท่านั้นหลวงปู่ว่าปล่อยให้เม็ดเดียวจบ
ส่วนตัว เม็ดเดียวอีหลี เม็ดเดียวอีหลีสองห้าแปด ให้ว่ามั่นใจคักแล้วปูก็ได้เนาะ
แม่น
ฉายาที่มาเก้าสามนี่มาจังไดปู
หลวงปู่เก้าหลวงปู่ทองคำเก้าสาม ตั้งไว้
โอ้ตั้งไว้
ตั้งไว้
อืมหลวง
มันตะกสิหูจัก
ครับ หลวงปู่ทองคำเก้าสามให้เปลี่ยนฉายาไว้นะปูเนาะ
ฉายา
ฮะ จังไดก็ที่รบกวนปูซ้ำนี่ตัวสั่น เนาะมันได้เลยเด้ตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้เลขถือแล้วก็ค่อยได้มาเฮ็ดมาสร้างน้ำปูเบอร์โทรปูก็อยู่นี่ท่านละแม่นบ่สั่น เนาะปูเนาะ
เออ
อืมอ่ะจังไดขอบคุณปูหลายๆครับขอบคุณปูหลายๆครับ
วาทนาสีเนสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมังวัสันติอายุวโนสุขังภาลัง ขอให้ญาติโยมจงสำเร็จสำเร็จนะสาธุ
สาธุ